สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Frame in Focus กับผมบีแหลมสิงห์ครับ จากปารีสนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันเลยที่อยากให้แฟนๆ พลาดไม่ได้นะครับ ในการติดตามการแข่งขันโอลิมปิกเกมนะครับที่ ฝรั่งเศส เรากำลังลุ้นเหรียญประวัติศาสตร์จากแบดมินตัน และเราก็กำลังจะลุ้นต้องบอกว่าการวิ่งของบิว สร้างความประทับใจให้กับคนหลายคนนะครับ โอเคว่าบิวอาจจะไม่ได้ถึงเหรียญหรอก แต่ การวิ่งระยะสั้นเนี่ย มันระทึกใจครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณจะพลาดไม่ได้นะครับ ทั้งการแข่งขันที่เรียกว่าไปถึงขีดสุด นั่นก็คือเหรียญ กับการที่จะต้องทำลายสถิติของประเทศไทยทำลายสถิติตัวเอง มันคลาสสิกมากนะครับ นี่คือโอลิมปิกที่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สนุกแม้ว่าจะเหนื่อยหนักก็ตามนะครับ เริ่มต้นก็คือเรื่องของน้องเมย์นะฮะที่คงจะต้องพูดกันสั้นๆนะครับ หลังที่เราได้คุยกันไปแล้ว เมย์เนี่ยโอลิมปิก 4 สมัยของเธอค่อนข้างที่จะ ครั้งสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูง แม้ว่าเจ้าตัวหลังจากที่การพ่ายแพ้กับเกโกเรียมาริสตาตันจุงของอินโดนีเซียเนี่ยจะมองว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเธอก็ตามนะครับ แต่ว่าเธอก็ยังกัดฟัน แล้วก็บอกว่ายังแอบหวังอยู่ก็ตามนะครับ 4 ครั้งของน้องเมย์น้องเมย์บอกว่าถ้าจะเสียดายตอนที่ลอนดอนเกมมากกว่าครับ นั่นก็คือปี 2012 ซึ่ง มันใกล้เคียงมากในการเจอกับหวังซิ่นนะฮะของจีน แล้วเธอก็แพ้ในรอบ 8 คนสุดท้าย มาในรีโอเกมเนี่ยตกรอบ 16 คนสุดท้าย เจอกับอากาเนะยามากุชิจากญี่ปุ่น ซึ่งวันนั้นเนี่ย ก็คือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะวันที่ลอนดอนเกม ผมไปทำข่าว แต่สถานีลอนดอนเนี่ยสถานี เวมบลีย์เนี่ย มันมี 3 สถานีนะ แล้วเราลงเวมบลีย์แรกครับ <laughs> แล้วเดินไปไม่ทัน เพราะมันไกลมากนะครับ จริงๆ มันต้องลง เวมบลีย์สุดท้ายเวมบลีย์เอ็มไพร์พูลนะครับ พอ ครั้งที่2นะครับก็คือที่รีโอเกมเนี่ยนั่งดูอยู่ เธอก็ตีกับอากาเนะยามากุชิ อากาเนะก็เล่นงานเมย์นะครับแล้วก็ตกรอบ 16 โตเกียวเกมเนี่ยเมย์ก็แพ้ให้กับไทซื่อหญิงนะครับ ไป 1-2 เกมในรอบ 8 คนสุดท้าย แล้วก็ที่ปารีสครั้งนี้ปราบไทซื่อหญิงได้ ปราบเลเน่ตันได้ แต่ว่าก็มาแพ้ให้กับตันจุงนะครับ เมย์ต้องตามดูต่อกับอนาคตของเธอว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือแบดมินตัน ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกเราจะต้องมาลุ้นกันที่วิวกุลวุฒินะฮะในการเจอกับ เลีย ลีซี่เจียนะครับ ซึ่งเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งที่ เชื่อว่าน่าจะมันมาก เราได้เห็นการชนะของ ของวิวมาในรอบที่แล้วชนะอาฉีเนี่ยมานะครับซึ่งเป็นมือหนึ่งของ จีน ซึ่งมือหนึ่งของจีนเองก็โพสต์ใน Instagram บอกว่า ก็ขอโทษผิดหวังและตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วครับในการเล่นโอลิมปิกเกมนะครับแต่วิวนี่คือโอลิมปิกครั้งแรกของเขานะครับ ก่อนหน้านี้นักกีฬาไทยที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศเนี่ยมีคนเดียวบุญศักดิ์พลสนะนะครับ ก็เป็นเวลา 20 ปีแต่บุญศักดิ์เนี่ย และแบดมินตันเองกติกาคือคุณจะต้องแข่งในรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงที่ 3 เพราะฉะนั้นก็ทำให้วิวเนี่ยยังไม่ได้เหรียญนะครับยังไม่ได้เหรียญและสถิติกับอาลีเนี่ยถือว่าสูสีมากนะครับเจอกันมา 8 ครั้งผัดกันแพ้ผัดกันชนะเท่ากันที่ 8 ครั้งเท่ากันนะครับเกมล่าสุดเจอกันที่อินโดนีเซียโอเพ่นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากุลวุฒิชนะไป 2-0 นะครับ อย่างไรก็ตามครับในเอเชียนเกมซึ่งเป็นศึกใหญ่ ทั้งคู่เจอกันเมื่อ 2 ปีก่อนที่หังโจวนะครับ วิวแพ้ครับวิวแพ้ไปในรอบ 16 คนสุดท้ายทีนี้พอเราเห็นแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ มันจะเป็นวันประวัติศาสตร์ท่านผู้ชมผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเกมแรกเนี่ยเริ่มสตาร์ท 8:30 น.ของที่นี่ ถ้าบวกเข้าไปก็คือ 13:30 น.ของบ้านเรานะครับ10 8 9 10 11 12 13วิวจะลงที่นี่เวลาประมาณ 10:30 น.นะครับใน เปิดไว้เลยตั้งแต่ 10 โมงอะนะครับทางบ้านเราก็คงจะทราบนะฮะว่าช่องไหนถ่ายบ้างแล้วก็ AIS True เขาก็ถ่ายนะครับ ช่องปกติก็ถ่าย T Sport ถ่าย T Sport PPTV Modern Nine แล้วก็ช่อง 7 เป็นแม่ข่ายมันลองกดอยู่ 4-5 ช่องเองนะครับเชื่อว่าทุกคนมีโทรทัศน์นะฮะบางคนเนี่ยแอบงงว่าบางคนไม่มีโทรทัศน์หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนคงมีโทรทัศน์นะฮะ ทีนี้เนี่ย ก็ตามดูกันถ้าวิวชนะนี่คือเหรียญประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นสีอะไร ของวงการ กีฬาไทยและวงการแบดมินตันไทยนะครับ และอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับวันนี้ขอใช้เวลาไม่มากสำหรับทุกท่านนะครับก็คือ100 เมตรชายบิวเนี่ยหลังที่ลงแข่งที่ Stade de France นะฮะลมกดหนุ่มเท้าไฟของเราเจ้าของสถิติประเทศไทยทำไว้ 10.06 วินาทีในรอบรองชนะเลิศเอเชียนเกมครั้งที่ผ่านมาไอ้รอบชิงเนี่ย 10.02 เนี่ย วันนั้นลมมันบวกมา 2.4 ก็เลยไม่นับนะฮะ เขาสามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ได้ semi-final ก็วิ่งกัน 3 ที่นะครับ3 heat ด้วยกันบิลเนี่ยจะอยู่ใน heat ที่ 3 นะครับ heat ที่ 3 อันนี้ขอบคุณด้วยกับน้องชายสุดที่รักอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือ คุณติข่าวสด ให้ข้อมูลมาบอกว่าแต่ละคนที่อยู่กับวิวเนี่ยอยู่กับบิวเนี่ยชื่อมันเหมือนกันเหลือเกินบิวเนี่ย แต่ละคนออก Netflix กันมาแล้วทั้งนั้นเลย <laughs> นะฮะแล้วก็เป็นตัวแสบทั้งนั้น คือไล่เรียงกันแบบนี้ว่า บิวเนี่ยจะวิ่งในลู่ ช่องวิ่ง ที่ 1 เราจะเรียกลู่วิ่งที่ 1 หรือช่องวิ่งก็ได้ช่องวิ่งที่ 1 นะครับ หลายท่านอาจจะเห็นบุคคลเหล่านี้ผ่านทาง TBB Sport 1 จะเห็นว่าพวกนี้ที่วิ่ง แล้วเสียงบรรยายในฤดูกาลที่2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเสียงผมนะครับที่บรรยาย แต่ละคนที่ลงไปเนี่ยโอ้โหมันเบาที่ไหนนะครับ ต้องบอกว่าภูริพลจะเคียงข้างกับอังเดเดอแกรสลมกดจากแคนาดา อันนี้เนี่ยเป็นคนที่ท่านจำได้ไหมครับว่าไอ้200 เมตรที่บราซิลเนี่ยริโอเดจาเนโร ภาพที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ยูเซนโบลต์หันไปยิ้มอ่ะ หันไปยิ้มให้กับเดอะแกรสเนี่ยนะครับเนี่ยคือคนนี้นะครับแต่อันนั้นได้เกิดขึ้นในรอบคัดเลือก แล้วไม่ได้เป็นการบางถ้าเป็นยุคนี้นะโอ้โบมันบูลลี่อะไรอย่างนี้แน่นอนครับเพราะว่าคนเฟอะฟะมันเยอะ แต่ประเด็นก็คือว่าวันนั้นเขาเป็นเพื่อนกันและเขาเข้ารอบทั้งคู่นะครับ นี่บิวจะได้อยู่หูแทบติดกันเลยตอนวิ่งนะครับ คนที่2เนี่ยเป็นนักวิ่งจากสหราชอาณาจักรนะครับก็คือ Chanel Hills นะครับในลู่ที่3ลู่ที่4ครับก็คือคีชันทอมสันคนนี้เนี่ยเป็น World Lead นะฮะในปีนี้ จากจาเมกาอยู่ๆก็เป็น World Lead แทนที่ของโนอาไลส์นะครับไอ้โงกุล <laughs> ว่ากันว่าตัวนี้นะฮะจะเป็นทายาทอสูรครับของไอ้สายฟ้ายูเซนโบนะฮะคอยดูกันนะฮะสถิติของเขาเนี่ย 9.77 นะฮะ ลู่ที่5เนี่ยชื่อเหมือนแขก เหมือนคน Middle East นามสกุล เหมือนคนอังกฤษ แต่เขาชื่อว่าอับดุลคาริมซานิบราวจากญี่ปุ่นครับนะฮะก็ ซานิบราวเต้ยเขาวิ่งมา คัดเลือกกับบิวเลยเนาะ
ใช่
โอเคนะครับคนนี้ก็เข้ามาด้วยกัน คนที่ 6 คนนี้น่าสนใจครับเฟอร์ดินานด์หรือแฟร์ดินองโอมันยาล่าจากเคนยาเป็นอันดับที่ 4 ของโลกนะฮะเป็นอันดับที่ 4 ของโลกคนนี้นะครับแล้วก็ ลู่วิ่งที่ 7 นี่ก็ตัวโหดครับก็คือเฟร็ดเคอร์รี่นะครับจากสหรัฐอเมริกาคนนี้เป็นอดีตแชมป์100 เมตรและ200 เมตรในกีฬาชิงแชมป์โลก ก็เป็นคู่ปะทะของโนอาไลส์เป็น 1 2 1 2 3 อยู่กับวงการวิ่งของสหรัฐนะครับ แล้วก็ลู่วิ่งที่ 8 นะครับหรือว่าช่องวิ่งที่ 8 เนี่ยอับดุลราชิดซามิดนูจากกานานะครับอันนี้มาจากแอฟริกา และลู่วิ่งที่ 9 ก็คือเบนจามินริชาร์ดสันจากเซาท์แอฟริกา ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมพูดมาเนี่ยมีนักกีฬาที่วิ่งต่ำ10 หมดเลย ใน heat ที่ 3 มีแค่ 2 คนที่ไม่ต่ำ10 นั่นก็คือบิวครับบิว กับอีกคนหนึ่งก็คืออับดุลราชิดซามินูจากกานานั่นเอง รอบรองชนะเลิศนั้นจะแข่ง 3 heat นะครับ คัดเอา 1 2 แต่ละ heat รวม 6 คน เข้ารอบไปก่อน นะครับและอีก 2 คน จะนำคนที่สถิติดีที่สุดเข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไป สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูก็คืออยากให้บิวเนี่ยทำลายสถิติของประเทศแต่ผมห่วงอยู่อย่างหนึ่ง ฝนครับฝนมันตกหนักมากนะครับบิวจะวิ่งเนี่ยตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งไปแล้วแล้วก็ถ้า สมมุติเกิดมันฟ้าผ่าขึ้นมาจริงๆได้เข้าชิงเนี่ยนะครับก็จะอีก1ชั่วโมงต่อไป แต่ต้องยอมรับว่ามันยากสุดๆผมมีสถิติ100เมตรชายมาฝากครับ สถิติโลกครับ World Record ยังเป็นของขวัญใจมหาชนที่ทำให้หลายคนเนี่ยเข้าสู่วงการกรีฑาแล้วก็ชื่นชอบกรีฑาก็คือยูเซนโบลต์นะครับยูเซนโบลต์เนี่ยทำไว้ตั้งแต่ปี 2009 ที่เบอร์ลิน ก็ 9.58 วินาทีนะครับ 100 เมตรโอลิมปิกเกมส์ครับยูเซนโบลต์ทำได้ที่ ลอนดอนนะครับก็มีโอกาสอยู่ในสนามนั้นด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยชื่อว่าโอลิมปิกสเตเดียมซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮม 9.63 วินาทีครับ แชมป์แอฟริกาอยู่ด้วยกับบิลครับเจ้าของสถิติแอฟริกาก็คือเฟรดินองโอมันยาลาจากเคนยา 9.77 วินาที สถิติของเอเชียตอนนี้คือซูปิงเถียนนะฮะของจีนทำไว้เมื่อปี 2001 9.83 นี่คือผมว่านี่คือเป้าที่น่าสนใจนะ คุณอาจจะไม่ต้องถึงขั้นอะไรนะแต่ว่าเป้าของเอเชียนี่น่าสนนะครับ ยุโรปครับก็คือลามองมาเซลยาคอบซึ่งเป็นแชมป์โอลิมปิกเกมแบบพลิกล็อกนะฮะ คือไม่มีคนจากยุโรปเนี่ยได้แชมป์100 เมตร มา20 ปี ตั้งแต่ลินฟอร์ดคริสตี้นะครับ แกมาได้เมื่อครั้งที่แล้วที่ ญี่ปุ่นนะฮะสถิติก็คือ 9.80 เร็วที่สุดในยุโรปส่วนคอนคาเคฟครับหรือว่าอเมริกาเหนือนะครับเป็นของยูเซนโบลต์นะฮะก็คือ 9.58 ก็คือ World Record นะครับ โอเชียเนียตอนนี้เป็นของแพทริกจอห์นสันจากออสเตรเลียทำไว้เมื่อปีที่แล้วเองครับ 9.93 ท่านสังเกตว่าทุกคนวิ่งต่ำ10 หมดนะครับ แล้วก็อเมริกาใต้เป็นของฟิลิปเป้บาร์ดี้จากบราซิลนะฮะทำไว้เมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกัน 9.96 ส่วน World Lead นี่ก็อยู่กับบิลครับก็คือคีชันทอมสัน ไม่รู้ว่าปล่อยตะขาบกันขนาดไหนแต่ World Lead ตอนนี้คือ 9.77 วินาที เราลุ้น บิว ภูริพลบุญสอนกันนะครับแล้วก็ลุ้นวิวกุลวุฒิครับถ้าวิวทำได้คือเหรียญประวัติศาสตร์พรุ่งนี้มาว่ากันว่าประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาไทยจะเกิดขึ้นขนาดไหนมันแน่นอนนะครับขอบคุณด้วยครับกับฟาร์มเฮาส์ครับหอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะครับขอบคุณทูบิกิฟฟิลฟรีและขอบคุณสิงห์เลมอนโซดาพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ